อาจจะไม่ได้ไลฟ์อะไรเท่าเดิมด้วยครับ เหมือนตอนที่คู่กับน้องอะไรเงี้ยที่แพรรี่อะไรเงี้ยมันก็จะไลฟ์บ่อยหลังๆก็จะห่างๆหน่อยอะไรเงี้ยอุ้ยเขาไม่ได้มีเวลาชวนแล้วล่ะครับ แล้วเขามีคนข้างกายข้างใจเขาแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะลืมพี่ไปแล้วหลังๆมันก็จะเหมือน น้อยลงน้อยลงมันก็มีแบบใจแป้วๆบ้างหัวใจก็เรื่อยๆครับ <laughs> มหาสมปองกำลังกลับไปบวชเนี่ยมีคนถามเยอะ
เพราะก่อนหน้านี้เห็นเงียบไปมีช่วงหนึ่งที่หายจากวงการไปเลยแล้วเนี่ยเพิ่งเริ่มกลับมาหายไปไหนมา
ฮะ จริงก็ไปทำธุรกิจด้วยทำงานทำการนะที่จริงก็บรรยายอยู่นะฮะแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนตอนเป็นพระอะไรเงี้ยเหมือนตอนเป็นพระคู่แข่งน้อย
อืม
สไตล์ธรรมะเดลิเวอรี่ฮาฮาอะไรเงี้ยคู่แข่งน้อยพอเป็นฆราวาสญาติโยมโอ้คู่แข่งเยอะครับครูบาอาจารย์เก่งๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เก่งๆก็เยอะอะไรเงี้ยครับแต่จริงก็รับอยู่ครับงานบรรยายโรงเรียนองค์กร
อืม อืม
อะไรเงี้ยก็บรรยายแล้วก็ไปทำแบบว่าธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยมันก็ธุรกิจมันก็แล้วแต่ช่วงครับแล้วแต่เรื่อยๆช่วงแรกก็ทำกาแฟแบบว่าให้หุ่นดีหน่อยอะไรช่วงแรกก็จะหุ่นดีมากเลยนะครับน้ำห
อืม มันมีช่วงโควิดด้วยไงที่ผ่านมา
นักลงไป 18กิโลตอนนั้นน่ะ
18
หลังๆก็ เปลี่ยนมาเป็นแบบทำของกินบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็รับรีวิวร้านอาหารเยอะโอ้โหขึ้นขึ้นขึ้น
ตอนนี้ขึ้นมากี่โลคะ
ขึ้นขึ้นลงลง อยากขายเนี่ยถามอย่างเงี้ย
เออ
สักครึ่งหนึ่งที่ลดไป
เออ
อ่า
จริงๆก็มีไลฟ์บ้างหรือว่าไปรีวิวหรือทำแบบ รายการออกทางช่องแพลตฟอร์ม YouTube บ้างอะไรเงี้ยครับมหาพากินมหาพาเที่ยวอะไรก็พยายามทำอยู่พยายามจะไม่หายไปให้คนได้คิดถึงอะไรเงี้ยครับแล้วอีกอย่างก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์อะไรเท่าเดิมด้วยครับเหมือนตอนที่คู่กับน้องอะไรเงี้ยที่แพรรี่อะไรเงี้ยมันก็จะไลฟ์บ่อยหลังๆก็จะห่างๆหน่อยอะไรเงี้ยคนก็ตามหาอยู่ครับหายไปไหนหายไปไหนอะไรเงี้ย
ไม่หายไป อืม ใช่ แล้วได้ติดต่อได้คุยกับน้องบ้างไหมคะ
เรื่อยๆครับมีโอกาสไปกรุงเทพอย่างเงี้ยเจอกันก็ทักกันบางทีผมไป
อ๋อ
รีวิวสินค้าอะไรเงี้ยครับเจอน้องอะไรก็ทักกันนะครับผม
เออส่วนน้องก็ไม่หายจากหน้าจอไปเลยค่ะ
โอ้โหน้องก็สายนี้อยู่แล้วครับตั้งแต่ตอนเป็นพระแล้วเขาก็สาย
ใช่ไหม
โซเชียลอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขารู้ว่าจะต้องเล่นกับโซเชียลอะไรยังไงเหมือนคนรุ่นใหม่ผมมันกลางเก่ากลางใหม่
เออกึ่งกึ่ง
กึ่งๆฮะก็เหมือนเล่นเป็นบ้างเล่นไม่เป็นบ้างอะไรเงี้ยครับน้องเขาก็จะโอ้ยพี่อย่าหายสิมันต้องเติมอยู่เรื่อยๆนะ
อืม
แล้วน้องไม่ชวนทำคอนเทนต์ด้วยกันเหรอคะ
โอ้ยเขาไม่ได้มีเวลาชวนแล้วล่ะครับน้องคอนเทนต์เยอะ
น้องก็มีหวานจงหวานใจอีก
<laughs> คอนเทนต์เยอะกิจกรรมเยอะแล้วเขามีคนข้างกายข้างใจเขาแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะลืมพี่ไปแล้วผมไม่หรอกฮะจริงๆน้องเป็นคนน่ารักนะแต่ด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับแต่ถ้าเรามีโอกาสเจอกันก็ถ่ายสั้นๆบ้างอะไรเงี้ยครับ
เวลาเนาะ
ใช่มันเหมือนเราไม่มีเวลาหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรคะทำไมถึงห่างหายจากการไลฟ์สดไป
บางจังหวะมันเหมือนไลฟ์ไม่มันเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับเหมือนแต่ก่อนคนดูเยอะ
อ่า
แพลตฟอร์มแบบโอ้โหคนเข้ามาดูเยอะอะไรเงี้ยหลังๆมันก็จะเหมือน น้อยลงน้อยลงมันก็มีแบบใจแป้วๆบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็อันนี้มีกระแสด้วยนะครับบางทีเขาก็มีคนทำคลิปเลยว่ามหาสมปองกำลังกลับไปบวชเนี่ยมีคนถามเยอะจนบางทีต้องไปปักหมุดในเพจเลยครับว่าไม่ได้กลับไปบวชนะครับอะไรเงี้ยก็ไม่ละครับก็โอ้ยอยู่มาตั้ง30ปีแล้วครับก็ออกมาเพิ่งจะเนี่ยก็ยังไม่ถึง2ปีเลยครับ
อืม เพิ่งยังเรียนรู้โลกข้างนอก
ใช่ครับก็ขอใช้ชีวิตข้างนอกก่อนต้องเรียนรู้อะไรอีกหลายๆอย่างเลยครับแต่ว่าทุกครั้งที่เจอคนก็จะแบบนี้ครับโอ้ยอารมณ์แบบพระนักเทศน์สไตล์นี้มันมีน้อยนะอะไรเงี้ยอยากให้กลับไป
อืม ใช่คิดถึงเราก็คิดถึงกันแหละ
ใช่ครับเจอพี่ฝนณสุนทรนี่ครับโอ้ยอยากให้กลับไปเพราะเขาเคยฟังผมบรรยายเคยฟังผมเทศน์ตอนที่ผมเป็นพระอะไรอย่างนี้ครับก็
บรรยาย อืม
เข้าใจส่วนใหญ่คนก็จะแบบนึกถึงตอนนั้น
บอกฟังตอนบรรยายตอนนี้ก็ได้นะบอก <laughs> ตอนนี้ก็บรรยายได้บอก
อันนี้ก็บรรยายได้นะครับเชิญได้นะครับเรียนเชิญได้ครับ
ทุกวันนี้ยังมีคนแบบติดเรียกชื่อพระมหาสมปองอยู่ไหม
อืม
เยอะครับ พระมหาสมปองพระอาจารย์สมปองอะไรเงี้ยผมไปบรรยายบางทียังมีหลุดแบบพระอาจารย์ยังมีหลุดแบบอาตมา
เพราะว่าอยู่กับตรงนั้นนาน
เอ๊ะขำ เราก็เอ๊ะขำอะไรกันเนี่ยอ๋อหลุดอาตมาอะไรเงี้ยบางทีต้องนัดก็เลยดูเนื้อวันนี้จะหลุดคำว่าพระอาจารย์กี่รอบอาตมากี่รอบเจริญพรกี่รอบอะไรเงี้ยก็ยังมีหลุดบ้างครับคนก็ยังติดตรงนั้นตัวเยอะคนจะจำแต่เพราะช็อตนั้นนะครับโทรศัพท์ก็จะเตือนภาพตอนเป็นพระซะเยอะครับ
ตอนออกมาใหม่ๆเราเจอดราม่าเยอะไหมคะ
ก็ประมาณหนึ่งครับมันก็จะมีจริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรเงี้ยครับก็จะ ด้วยความเป็นพระที่เราบรรยายธรรมไปเยอะด้วยแหละก็ได้เอามาใช้เยอะด้วยอะไรเงี้ยครับตอนเรามีความสุขมันก็จะเหมือนธรรมะจะสำคัญน้อยหน่อยเพราะเราเพลิน พอจะมีความทุกข์ปุ๊บเนี่ยธรรมะจะขึ้นมาเด่นชัดมากอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยถ้ามีช่วงดราม่าช่วงอะไรก็ได้เอาธรรมะมาใช้นะการขอโทษการให้อภัยจริงๆก็เป็นพระหรือฆราวาสก็มีธรรมะได้เหมือนกันนะครับ มีคนแซวผมด้วยว่าตอนเป็นพระสนุกกว่านี้อีก ตอนเป็นโยมดูขุมขึ้นนะอะไรเงี้ยคือเป็นพระเหมือน
อืม อืม
ยุคนั้นแซวใครก็ได้ไม่ค่อยมีใครถือโทษโกืรธเคืองเราอาจจะจีวรคุ้มตัว
อ ม
คุ้มครองอยู่พอเป็นฆราวาสญาติโยมเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนฟ้อง
พอยุคผมเทศใหม่ยังไม่มีคำว่าบุญลงบุลลี่แซวกันได้หยอกกันได้ยุคนี้ต้องระวังมากขึ้น
ศึกมาสักระยะใหญ่แล้วแล้วเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
ครับ หัวใจก็เรื่อยๆครับ <laughs> อันนี้ก็ต้องเป็นอีก
<laughs> มีแวะเวียนเข้ามาไหมหรือยังไง
แหมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นก็ต้องมีบ้าง
เอ
โอ
นะ
อ
ก็เรียนรู้กันอยู่
้
โอ
เรียนรู้กัน้ไปอะไรเงี้ย
แสดงว่ามีเรียนรู้กันอยู่ใช้คำนี้
ใช่แต่ก่อนก็จะเรียนมุกกับแฟนเพจอะไรเงี้ยจริงๆแฟนเพจเขาก็น่ารักเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างงี้นะฮะหลังๆก็อาจจะมีแฟนจริงบ้างก็อะไรก็ว่ากันไปครับโอ้อายุก็
อืมใช่ไหม
ปูนนี้แล้วมันก็ต้องมีบ้างน้อง เห็นไหม แล้วมีแล้วมีอีกอยู่นั่นน่ะเราก็
<laughs>
บางทีกำลังจะลุ้นว่าเอ๊ะกำลังรักกันเอ๊ะบางทีกำลังอกหักกำลังจะปลอบใจเอ้ามีความรักอีกแล้ว เฮ้ยพี่ก็ต้องตามๆบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออพี่ก็มีบ้างแล้ววางแผนกับความรักครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
มีบ้าง ว่าเรื่อยๆสบายๆมากกว่าครับเพราะว่าด้วยวัยด้วยอะไรเรามันก็คงไม่หวือหวาไม่ว่าอย่างให้คนฮือฮาอะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นความรักของคนที่ค่อนข้างมีอายุแล้วนี่ก็44จะเข้า 45 แล้วอะไรเงี้ย
ศึกษากัน กัน
ยามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่เถอะครับ
<laughs>
ในวันที่เราไม่เหลือใคร มองกระจกและยิ้มเข้าไว้ถึงไม่เหลือใครก็ยังเหลือตัวเราเอง
อืม
ให้กำลังใจทุกท่านนะครับโอ้โหมี
สาธุ
โอ้ย
สาธุด้วย
มาแล้ว โอเคขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับทุกท่านครับ